ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามและจัดเก็บข้อมูลผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่สองของนางนิตยากัลยาณี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าแฉลบเอกรพานิช ข้อมูลของผู้ขอรับการประเมิน นางนิตยากัลยาณี เกิดวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า อายุ ห้าสิบสอง ปี ที่อยู่เลขที่ หนึ่ง ถนนตากสิน ตำบลตลาด อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี สองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ รับเงินเดือนในอันดับพศสาม อัตราเงินเดือน ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาสุขศึกษา วิทยาลัยครูกำแพงเพชร ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึงวันที่ สี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำรงตำแหน่งข้าราชการครู วันที่ ห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน รายงานการปฏิบัติงาน ผลงานที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงานหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ส่วนที่สอง การประเมินตามองค์ประกอบตัวชี้วัด องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผนตรวจสอบ ทบทวน จัดทำ และพัฒนาหลักสูตร ประสานงานวิชาการและนำหลักสูตรไปใช้ ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ และเรียนรู้ตามศักยภาพ ปฏิบัติการสอน พัฒนาการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคต ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสร้างนวัตกรรมได้นิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ หรือวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง สอง ด้านการบริหารจัดการศึกษา บังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาและบริหารกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบและข้อบังคับบริหารงานบุคคลบริหารงบประมาณและบริหารทั่วไปของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาให้มีสมรรถนะตามศักยภาพโดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างประเทศอื่นและทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสมบริหารกิจการผู้เรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การพัฒนาการบริหารงานและคุณภาพการศึกษารูปแบบ อาร์ บี เอ็ม ทู เอส Model กำหนดนโยบาย แผน กลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน นำนโยบาย แผน กลยุทธ์ ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติ ส่งเสริม สนับสนุน กำกับ และติดตามให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด สร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต สร้างการมีส่วนร่วมการทำงานเป็นทีม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม การดูแลช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างนวัตกรรมท้องถิ่น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน สร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผลที่เกิดขึ้นกับบุคลากรทางการศึกษา นางสาวสิริพันธ์ทองเปรม ได้รับการคัดเลือกคุรุสดุดีศรีจันทร์หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวสิริพันธ์ทองเปรม ครูประจำชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม ได้รับการคัดเลือกห้องเรียนปฐมวัยในระดับดีเยี่ยม นางสาวอรณีนาคเจริญ ได้รับรางวัลอันดับที่เจ็ด ระดับประถม การแข่งขันจรวดขวดน้ำระดับประเทศ ครั้งที่ ยี่สิบสาม รอบคัดเลือก รวมถึงส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องอาทิเช่น กิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะทางสมอง การประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ กิจกรรมอบรมผู้บังคับบัญชาหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน การเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและแก้ไขปัญหาการเงิน บัญชีและพัสดุของโรงเรียน การอบรมพัฒนาสื่อและการเผยแผ่หลักธรรมคำสั่งสอนทางพระพุทธศาสนาการอบรมเป็นผู้ประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินแบบวัดการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะหรือ โอ ไอ ที การประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาพหุปัญญาผู้เรียนและสถานศึกษา ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนได้รับรางวัลอันดับที่เจ็ดระดับประถมศึกษา กิจกรรมการแข่งขันจรวดขวดน้ำระดับประเทศครั้งที่ ยี่สิบสาม รอบคัดเลือกนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองได้เป็นตัวแทนนักกีฬากลุ่มเมืองเหนือประเภทขว้างไกลในงานมหกรรมกีฬานักเรียนจันหนึ่งเกม ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษาได้แก่การได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน การพัฒนาทางด้านร่างกาย สุขภาพโภชนาการของผู้เรียน มีการร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านเขาน้อยท่าแฉลบ ในการดูแลสุขภาพ รวมถึงการดูแลภาวะโภชนาการของผู้เรียน นักเรียนได้รับประทานอาหารกลางวันที่ถูกหลักโภชนาการครบถ้วน อ้างอิงจากแผนเมนูอาหารหมุนเวียน สิบสอง สัปดาห์ วินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีจิตสำนึกความรับผิดชอบในการบริหารสถานศึกษา และมีจรรยาบรรณของวิชาชีพ จบการนำเสนอ ขอขอบคุณคณะกรรมการติดตามและจัดเก็บข้อมูลผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสถานศึกษา